สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับของวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ฮานอยพิเศษวันนี้ก็มาเข้าอยู่ที่ตัวรองนะครับวิ่ง1รุ่น1นะครับ ผลก็คือ 568 กับ 16 นะครับส่วนฮานอยปกตินะครับก็มาเข้าตัวเจาะอยู่ที่ 75 นะครับผลก็คือ 775 กับ 06 นะครับ ส่วนฮานอย VIP นะครับวันนี้ก็ มาเข้าแล้วนะครับ เข้าอยู่ที่ ตัวรองนะครับวิ่ง8รูด8นะครับก็เข้าเจาะตรงๆอยู่ที่ 80 นะครับผลก็คือ 008 กับ 005 กับ 80 นะครับ สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับแอดก็จะให้อยู่ที่นะครับ 7 5 4 1 8 นะครับ แล้วก็จะให้เด่นอยู่ที่ 7 นะครับเด่น 7 รอง 5 นะครับ จับคู่นะครับ 71 74 75 78 51 54 58 41 48 แล้วก็ 18 นะครับ เลข 3 ตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่ 157 154 457 418 แล้วก็ 158 นะครับ ส่วนฮานอยปกตินะครับ แกก็จะให้เลขเด่นในตารางอยู่ที่ 3 1 0 4 8 นะครับ แกก็จะให้เด่นอยู่ที่ 3 นะครับรอง 1 นะครับ 3 รอง 1 30 31 34 38 10 14 18 40 48 แล้วก็ 80 นะครับ เลข 3 ตัวนะครับ 013 041 413 418 ก็483 นะครับ สำหรับฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP ก็จะให้เลขเด่นในตารางอยู่ที่นะครับ 7 8 นะครับ เด่น 7 รอง 8 นะครับ จับคู่นะครับ 70 71 72 73 74 78 80 81 82 83 แล้วก็ 84 นะครับ ส่วนเลข 3 ตัวนะครับที่ 0 7 8 4 7 8 8 7 8 ก็ 7 7 8 นะครับ แล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ กับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับ ประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ สวัสดีครับ